Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เพื่อไทยอ้อมแอม ไม่คอนเฟิร์มแบ่งเวลาให้เศรษฐกิจไทยในศึกซักฟอก เผยธรรมนัสยังไม่ประสานมา เหตุวางตัวไว้ครบถ้วนหมดแล้ว เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นายประเสริฐ จันทรรวงทอง สส.นครราชสีมา เลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงความพร้อมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่า ขณะนี้ทั้งเนื้อหาและผู้อภิปรายมีความพร้อมหมดแล้ว โดยผู้อภิปรายในส่วนของพรรคเพื่อไทยมี 26 คน โดยพรรคมีความพร้อม 100% เหลือแค่ลงสนามอย่างเดียว ขณะนี้ทั้ง 26 ขุนพลได้ซ้อมแล้ว โค้ชเทรนเนอร์วางแผนหมดแล้ว เราพร้อมลงสนาม ส่วนจะสอยรัฐมนตรีคนไหนร่วงได้บ้างนั้น ขอให้ฟังการอภิปราย เมื่อถามว่าวันที่ 18 กรกฎาคม 2565 ที่จะมีการหารือกับพรรคฝ่ายค้านอีกครั้ง จะมีการแบ่งเวลาให้พรรคเศรษฐกิจไทยอภิปรายด้วยได้หรือไม่นายประเสริฐกล่าวว่า ตอนแรกเราว่าจะหารือกัน แต่เนื่องจากทุกฝ่ายพร้อมแล้ว ดูแล้วไม่จำเป็นต้องหารือแล้ว เราจึงยกเลิกการประชุมไป ส่วนเรื่องร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สส.พะเยา หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยยังไม่ได้ประสานมา ถามต่อว่าหากร้อยเอกธรรมนัสประสานมาวันที่ 18 กรกฎาคม จะจัดสรรเวลาทันหรือไม่นายประเสริฐกล่าวว่า ขอให้มีประเด็น หากมีการประสานมา จะมีการนำเข้ากรรมการพรรคร่วมฝ่ายค้าน และจะดูว่าจะมีประเด็นที่จะอภิปรายร่วมกัน เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่เป็นประเด็นที่ซ้ำกับที่เราเตรียมไว้ เราจะช่วยกันทำงานให้ ถามว่าทันหรือไม่ สำหรับคนที่จะอภิปราย เขาคงเตรียมพร้อมแล้วเหลือแต่มาดูเรื่องรายละเอียดเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่มีการประสานมา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ